นี่น่ะเหรอซีกเรือในตำนาน เขาว่ากันว่ามีสิ่งของแฟนตาซีอยู่ในเรือลำนี้จริงเหรองั้น ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft ต่างโลกตอนที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะออกผจญภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามนะครับ จะ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย โอเค พร้อมหรือยังซีก พร้อมแล้ว ซีเฟอร์ เมื่อคืนฉันได้แอบไปแอบฝึกพลังเวทมา ตอนนี้พลังเวทของฉันสูงขึ้นแล้ว แล้วก็สามารถใช้เวทมนต์ได้แล้วยู เจ๋งไหมซีก สุดยอดเลยซีเฟอร์ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเตรียมเสบียงก่อนนะซีก ได้สิ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน เดี๋ยว โอ้โห หลุมกว้างมากเลยเนี่ย โคตรแรงอะครับน้องๆ โอเค ผมก็จะไปโด้ข้าวของหมู่บ้าน เพื่อเตรียมเสบียงออกเดินทาง โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะใช้สายเวทมนต์ดีกว่านะ ส่วนให้ซีกเป็นนักดาบไป ผมก็จะโจมตีระยะไกล ซีกก็จะโจมตีระยะใกล้ ผมก็โจมตีระยะไกลระยะกลางได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมก็มีดาบนี่ไง โอเคซีก เราจะมุ่งหน้าไปทิศตะวันออก ทิศทิศตะวันตก เขาว่ากันว่าเนี่ย ทิศตะวันตกเนี่ยจะมีเรือผีสิงอยู่นะ และบนเรือผีสิงนั้นจะมี ของล้ำค่าอยู่ แล้วก็ของที่ไม่รู้จักอีกเพียบเลยล่ะ ซีกในระหว่างเดินทางเนี่ยนายก็ควรที่จะระวังหลังให้ด้วยนะ ทราบแล้ว เฮ้ยซีกนั่น ดูนั่นดิ นั่นมันปราสาทเหรอ อ๋อ นั่นคือปราสาทเวทมนต์นะ จะมีลุง ที่ทำหน้าที่คอย แนะนำผู้ใช้เวทมนต์อยู่นะ แล้วจะมอบกิมมัวให้หนึ่งเล่มถ้าคนนั้นมีพลังเวทนะ ลองเข้าไปดูสิ เฮ้ย นั่นใครอะ ซิก อ๋อ นั่นเหรอ ข้าก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ลองไปคุยกัน เออ สวัสดีครับ คุณคือใครครับเนี่ย ผมเหรอ ผมคือแพน เป็นอัศวินรับจ้างนะกำลังจะเดินทาง งั้นดีเลย มาเดินทางร่วมกับผมไหมล่ะ ได้เลย ข้าคืออัศวินนะ อัศวินดาบขาวรัตติกาล โอ้ยินดีเลยนี่เพื่อนผมชื่อซีก ผมชื่อซีเฟอร์นะ โอ้ยินดีที่ได้รู้จัก นายลองเข้าไปดูสิ เผื่อตาลุงนั่นจะมอบพลังเวทให้นายนะ โอ้ได้เลย งั้น งั้นไปดูกันเถอะ อืมทางเข้าไม่มีอ่ะเดี๋ยวงั้นลองสร้างทางเข้าเองก็ได้ ระเบิดมันเลย ซิกถอยไปหน่อยข้าจะระเบิดทางเข้า อืม โอเค ตั้งท่าให้มั่นร่ายเวทมนต์อีกครั้ง ชุบชุบ โอเคเข้ามาแล้ว สวัสดีมีคนอยู่ไหมหอคอยเวทมนต์งั้นเหรอ โอ้นี่มัน สวยงาม creeper เหรอเอ้ยถอยถอยถอยซิกซิกเป็น เดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้ยอยาอยาอยาพ่อหนุ่มโอ้ ไม่ทันแล้วลุง เอ้ยข้าบอกแล้วมันพังนะเนี่ย ขอโทษครับลุงไหนขึ้นมาดูสิเจ้ามีพลังเวทอะไรหืม ได้เลยครับลุงผมกำลังจะขึ้นไป อึ๊บอึ๊บ พ่อหนุ่มงั้นเหรอ เจ้าต้องมีมานานะ ไหนดูซิมานาของเจ้าเฮ้ยนี่มัน เจ้านี่มานาไม่จำกัดคืออะไร ไม่มีกิมมัวสำหรับเจ้านะเอ้า ทำไมลุงแบบนี้อ่ะ ซีกเพนงั้นเราเดินทางต่อกันดีกว่าปะโถเอ้ยไม่มีกิมมัว เอ้ย ลุงนะลุง ไปดูสิ่งปลูกสร้างตรงนู้นกันดีกว่านะมันคืออะไรกัน ระวังล่ะนั่นมันมีบ่อ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชายหาดแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างพวก นายมีวี่แววจะถึงเอ่อเป้าหมายกันหรือยัง ยังเลยเอ้ยทำไมนายนายติดไฟเนี่ยโอ้พอดีข้าเป็นคนฮอตอะนะ ไฟลุกอ่ะ เอ้ยเอ้ย นั่นมันเพื่อน ซิก เพนนั่นมันเรือที่ว่าเหรอใช่นั่นมันเรือผีสิงที่ว่าเขาว่ากันว่าในเรือลำนั้นน่ะมีทรัพย์สินมหาศาลและก็ยังมีทรัพย์สินที่มี อยู่ในโลกแฟนตาซีเลยล่ะ เฮ้ยจริงเหรอ ไปเลยงั้นเราไปปล้นเรือผีสิงกันดีกว่านายก็ควรที่จะระวังหลังให้ด้วยนะ ได้เลย เดี๋ยวฉันโจมตีระยะไกลเองส่วนนายเข้าไประยะประชิดนะ ได้เลย ต้องทำลาย ไหนดูซิโอ้โหแหว่งแล้วน่ะ เรือผีสิงเหรอนั่นมันมีผีอยู่ด้วยซิก ใต้น้ำเหรอ จิตสังหารใต้น้ำไม่มีอะไร เป็นไปไม่ได้นี่หว่า ทำลายทำลายหมด เฮ้ย นี่มันผีพลาย ว่าแล้วนั่นไงจิตสังหารมันซ่อนจิตสังหารเมื่อกี้ ทำลาย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ซีกโจมตีระยะใกล้ สวย ต่อย ต่อย เอาดาบไปกินเอาเศษเหล็กไปกิน เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ ระวังหลังให้ด้วย ต้องขุดทำลายจุดเกิดของมัน สวยแตกหนึ่ง creeper เต็มหน้า ซิก ระวังหลังให้ด้วยโอ้โหนี่มันมีอาหารด้วยนี่ ใช่เลย นายขึ้นไปก่อนเลยซิเฟอร์ ขึ้นไปดูทรัพย์สินมีค่าซะ แล้วก็ไปปล้นไม้หมด ได้เลย ฮึบ เฮ้ยระวังธนูซิเฟอร์โอ๊ะไม่ทันเจ็บเอาไปกิน ทำลายไปหมด เป็นไงบ้างซิเวอร์ไม่เป็นไรหรอกเจ็บนิดเดียว Laser beam สวยงาม โอเคงั้นเราไปขึ้นไปดีกว่าคาดว่า monster น่าจะหมดแล้วผีน่าจะหมดแล้ว ใกล้มืดแล้วแฮะ อยากไปดูจังเลยว่ามีสมบัติอะไรบ้างแล้วก็มี สิ่งของที่เป็นแฟนตาซีจริงเหรอ อืมโอเค นายขึ้นไปก่อนเลยซิเฟอร์ ไปค้นหาของด้วยล่ะ โหสิ่งของก็จัดกระจายเต็มไปหมด อืมเอาเท่าที่เอาไปได้ก็แล้วกัน โอเค ซุปซุป ไม่มี monster เหลืออยู่แล้ว เฮ้ยยังมีอยู่นกแก้ว ขุดจุด spawn ทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็น เราจะมาเปิดกล่องกันดูเลยนะซิกสามสองหนึ่ง เอ้ยซิกเป็นนี่มัน ไข่มังกร จริงเหรอ มีไข่มังกรด้วย นายเก็บไว้เลยล่ะ ถ้านายฟักไข่นั้นได้นายก็จะเป็น คนที่อยู่เหนือ monster อื่น มังกรอาจจะเป็นคู่หูนายก็ได้นะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องฟักมันมาก่อน ได้เลย โอเควันนี้เคลียร์ เรือผีสิงในตำนาน มันไม่ได้มีลำเดียวนะจำไว้ล่ะ โอเคงั้น อี พี นี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อืม ของก็เต็มกระเป๋าแล้วด้วยนะก็จะ หนึ่งพัน ซับแล้วฝากติดตามกันด้วยล่ะตอนต่อไปพวกพวกผมกับซีกจะมาฟักไข่มังกรกันอาจจะเป็นคู่หู number two ก็ได้นะ อืมโอเคซีกเพน ถึงเวลาเดินทางต่อกันแล้ว Let's go เพื่อที่ตอนหน้าเราอาจจะเจอมังกรในตำนานก็ได้นะ ซึ่งมังกรเนี่ยไม่มีใครเคยเจอแน่นอน เป็นสัตว์ในตำนานเลยล่ะ โอเค